สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรเจกต์ Cost Analysis นะครับ โดยเอ่อบริษัทเรานะครับ ชื่อ Fruity Fresh จำกัดนะครับ มีmember คือนายเจษฎากรชูเรือง นาย Teerakrit PROMCHAI นายประพลวัฒน์วชิรพรธนพงศ์แล้วก็นายอริทัศน์พิพัฒน์พานุกุลนะครับ product ของเรานะครับ จะมีน้ำส้มคั้น น้ำสับปะรด น้ำผลไม้รวม แล้วก็น้ำมะพร้าวครับผม Our Vision นะครับ ก็คือสร้างสุขภาพที่สดชื่นให้กับทุกวัน ผ่านเครื่องดื่มจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทั้งอร่อยและก็ดีต่อโลกครับ Our Mission นะครับ ผลิตน้ำผลไม้จากผลไม้สดแท้ที่ปลอดสารกันเสีย ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมรายได้เกษตรกรท้องถิ่นผ่านการจัดซื้อผลไม้ตรงจากสวน พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เช่นระบบพาสเจอร์ไรซ์และแบบเย็นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือขยายตลาดสู่อาเซียนด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล Organization Chart นะครับ จะมี ซี อี โอ เป็นอันดับแรก ถัดมาก็จะเป็น Production Department Marketing Sales and Department นะครับ Finance and Accounting Department แล้วก็ Human Resource Department ครับผม ถัดมาคือ Value Chain นะครับ การวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าของบริษัท Fruity Fresh จำกัด ครอบคลุมทั้งกิจกรรมหลักและกิจกรรมสนับสนุนนะครับ โดยมุ่งสร้างความได้เปรียบได้เปรียบเชิงคุณค่าในด้านคุณภาพ ความสด แล้วก็ความยั่งยืนของสินค้านะครับ โดยขั้นตอนกับรายละเอียดกิจกรรมมีดังนี้ครับ คือ Inbound Logistics จัดหาผลไม้สดจากเกษตรกรท้องถิ่นในภาคกลาง Operation คือมีการคัดแยก ล้าง คั้น พาสเจอร์ไรซ์แล้วก็บรรจุขวด Outbound Logistics นะครับ คือการจัดส่งสินค้าผ่านทางช่องค้าปลีกและออนไลน์ครับ Marketing and Sales ก็คือใช้สื่อโซเชียลมีเดียโปรโมชั่นแล้วก็การสร้างแบรนด์ Loyalty Loyalty นะครับ ถัดมาคือ Service นะครับ มีช่องทาง feedback ออนไลน์และกิจกรรม Community สุขภาพครับผม ถัดมาคือ SWOT นะครับ อย่างแรกคือ Strength วัสดุวัตถุดิบสดจากเกษตรกรในประเทศ มาตรฐานการผลิตสูง จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี นะครับ แล้วก็ทีมบริหารรุ่นใหม่เข้าใจตลาดออนไลน์ ส่วน Weakness นะครับ ก็คือขนาดธุรกิจยังเล็ก ต้นทุนบรรจุภัณฑ์เนี่ยรักโลกสูง แล้วก็พึ่งพาซัพพลายเออร์ภายในประเทศ แล้วก็ Opportunity นะครับ เทรนด์สุขภาพแล้วก็ Plant Based การส่งออกไปอาเซียน ความนิยมบรรจุภัณฑ์ Eco Friendly นะครับ แล้วก็ Threat คือคู่แข่งรายใหญ่ แล้วก็ราคาผันผลไม้ผันผวนนะครับ แล้วก็กฎระเบียบด้านอาหารและภาษีเครื่องดื่มครับผม ถัดมาคือ Balance Score นะครับ อันดับแรกคือ Financial นะครับ เรามีวัตถุประสงค์ก็คือเพิ่มอัตรากำไรสุทธิแล้วก็สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์สุขภาพระดับพรีเมียมนะครับ โดย Objective นะครับ คือการเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้น Performance Measure นะครับ คือ Gross Margin Ratio นะครับ Target คือให้มันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยใช้บรรจุภัณฑ์ที่รักโลกที่มีต้นทุนต่อหน่วยต่ำลง สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ถัดมาคือ Customer นะครับ วัตถุประสงค์คือเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ที่ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักในฐานะของสดแท้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ Objective นะครับ คือเพิ่มความพึงพอใจด้านรสชาติแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับ Performance Measure ก็คือคะแนน ซี เอส เอ ที นะครับ Target ก็คือมากกว่า สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนนนะครับ โดยทำการสำรวจความพึงพอใจเนี่ยรายไตรมาสครับผม ถัดมาคือ Balanced Scorecard ของ Internal Process นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเพิ่มอัตรากำไรสุทธิแล้วก็สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์สุขภาพระดับพรีเมียมครับ โดยลดของเสียจากการผลิต โดย Performance Rate นะครับ โดย Performance Measure นะครับคือ Defect Rate นะครับ Target คือน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์โดยใช้ระบบตรวจจับความผิดพลาดโดยกล้องนะครับ ส่วนถัดมาคือ Learning and Grow นะครับ วัตถุประสงค์คือเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ที่ผู้บริโภคผู้บริโภคเนี่ยรู้จักในฐานะของแท้สดและปลอดภัย Objective นะครับคือพัฒนาทักษะพนักงาน Performance Measure นะครับคือชั่วโมงอบรมต่อคนต่อปีอะครับ Target คือมากกว่า สามสิบ ชั่วโมงต่อปี จัดอบรมแบบ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี หรือ Lean Manufacturing นะครับ ถัดมาคือ Critical Success Factor นะครับ โดยมีหมวดแรกนะครับคือด้านคุณภาพวัตถุดิบ แล้วก็ด้านประสิทธิภาพการผลิต ด้านลูกค้า ด้านการตลาด แล้วก็แบรนด์ ด้านต้นทุน แล้วก็ด้านบุคลากรนะครับ โดยปัจจัยสำคัญนะครับของด้านวัตถุดิบนะครับ ก็คือความสดและความสม่ำเสมอของผลไม้ วิธีการวัดผลวิธีการวัดผลนะครับ คือเปอร์เซ็นต์วัตถุดิบผ่าน คิว ซี โดย Target นะครับคือมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมโยงกับ บี เอส ซี นะครับคือ internal ส่วนด้านประสิทธิภาพการผลิตนะครับ ผลผลิตต่อแรงงานเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็วิธีการวัดผลนะครับ จะเป็นจำนวนขวดต่อแรงงานต่อชั่วโมง โดยค่าเป้าหมายนะคือมากกว่า สี่สิบ เชื่อมโยงกับ บี เอส ซี คือ internal นะครับ ส่วนด้านลูกค้านะครับ ปัจจัยสำคัญคือความพึงพอใจแล้วก็การซื้อซ้ำครับ วิธีวัดผลคือคะแนน ซี แซท หรือ Repeat Rate นะครับ ให้มากกว่า สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนน หรือมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เชื่อมโยงกับ บี เอส ซี คือ Customer นะครับ ส่วนด้านการตลาดและก็แบรนด์นะครับ การรับรู้และภาพลักษณ์รักโลกนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญของหมวดนี้ แล้วก็วิธีการวัดผลนะครับ เป็น Brand Awareness Index ค่าเป้าหมายคือ Top สาม นะครับ เชื่อมโยงกับ บี เอส ซี คือ Customer นะครับ ส่วนด้านต้นทุนนะครับ ปัจจัยสำคัญคือสัดส่วนต้นทุนต่อยอดขาย วิธีวัดผลก็คือเปอร์เซ็นต์ cost ต่อเซลล์นะครับ โดยค่าเป้าหมายเนี่ยให้น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อมโยงกับ บี เอส ซี คือ Financial นะครับ ส่วนด้านบุคคลด้านสุดท้ายนะครับ ปัจจัยสำคัญคือระดับทักษะและก็ความผูกพันของพนักงาน วิธีวัดผลนะครับก็คือ Training Hour แล้วก็ Engagement Score นะครับ โดยค่าเป้าหมายเนี่ยมากกว่า สามสิบ ชั่วโมงต่อปี หรือมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยเชื่อมโยงกับ บี เอส ซี คือ Financial ครับ ถัดมาคือ บี โอ เอ็ม นะครับ หรือว่า Bill of Material นะครับ เอ่อเรารวบรวมวัตถุดิบแล้วก็ต้นทุนของเครื่องดื่มทั้งหมดนะครับสี่สูตรได้แก่น้ำส้มน้ำมะพร้าวน้ำสับปะรดแล้วก็น้ำผลไม้รวม โดยแต่ละสูตรเนี่ยจะประกอบด้วยผลไม้หลัก น้ำผลไม้หลัก น้ำตาลทราย วิตามินซีบรรจุภัณฑ์และก็ฉลากสินค้านะครับ จากการคำนวณเนี่ยพบว่าแต่ละสูตรเนี่ยมีต้นทุนใกล้เคียงกันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อขวดครับผม ถัดมานะครับ เราเนี่ยจะจัดเราจะจัดสรรค่าใช้จ่ายของแผนก support สามแผนกได้แก่ P นะครับคือจัดซื้อวัตถุดิบ เอ็ม เค คือการตลาดนะครับหรือ Marketing แล้วก็สุดท้ายคือ เอ็ม ที หรือซ่อมบำรุง หรือ Maintenance นะครับผม โดยใช้วิธี Reciprocal Method นะครับเริ่มเริ่มจากกำหนดค่าใช้จ่ายรวมก็คือ total overhead นะครับของแต่ละแผนกแล้วก็สัดส่วนงบประมาณเบื้องต้นนำข้อมูลของแต่ละแผนกที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสร้างตารางสัดส่วนนะครับเพื่อแสดงว่าแต่ละแผนกเนี่ยสนับสนุนเพื่อแสดงว่าแต่ละแผนก support นะครับ เพื่อแสดงว่าแต่ละแผนกช่วยสนับสนุนแผนกอื่นอย่างไรนะครับ ตั้งสามตั้งสมการ สาม ตัวนะครับ คือ อี คิว หนึ่ง อี คิว สอง อี คิว สาม ตามตาราง เพื่อคำนวณค่าใช้จ่ายที่แต่ละแผนกต้องใช้ แก้สมการเหล่านี้เพื่อหาผลลัพธ์สุดท้าย ผลลัพธ์หลังจากจะหลังจากการจัดสรรค่าใช้จ่ายแบบ reciprocal method ก็คือ P นะครับอยู่ที่ห้า ห้าหมื่นหกพัน บาท เอ็ม เค หรือ Marketing นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วน เอ็ม ที Maintenance อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ ถัดมาสไลด์นี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ต้นทุนแบบ เอ บี ซี หรือ Activity Based Costing ครับ ตารางแรกด้านบนซ้ายนะครับ เป็นการแสดงต้นทุนของแต่ละแผนกมีทั้งหมด สี่ แผนก คือคัดแยกสกัดผสมแล้วก็บรรจุนะครับ โดยต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งเป็นต้นทุนที่เราจะนำไปจัดสรรกิจจัดสรรตาม activity ต่างๆ นะครับ ถัดมาด้านล่างเป็น direct labor hour นะครับ บอกให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ยใช้แรงงานไม่เท่ากัน เช่น น้ำส้มใช้น้อยสุด น้ำสับปะรดใช้มากสุด รวมทั้งหมดเป็น สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงครับ ส่วนตารางด้านขวาจะเป็นข้อมูลของกิจกรรมหลักครับที่ใช้ในการผลิต คือ Machine Hour Setup Hour นะครับ จากข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำส้มเนี่ยใช้เครื่องจักรมากที่สุดนะครับ แล้วก็น้ำผลไม้รวมเนี่ยใช้น้อยสุด แล้วก็ในส่วนของเวลาตั้งเครื่องนะครับ น้ำส้มก็ยังใช้มากที่สุดเหมือนเหมือนเดิมครับผม ส่วนสไลด์นี้นะครับ เป็นส่วนของการคำนวณต้นทุนตามกิจกรรมหรือ Activity Based Costing ครับ ตารางด้านซ้ายนะครับ เป็นข้อมูลของแต่ละผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด สี่ ชนิด คือน้ำส้ม น้ำน้ำมะพร้าว น้ำสับปะรด แล้วก็น้ำผลไม้รวม โดยแต่ละชนิดนะครับใช้ผลิตประมาณ สี่พัน ขวดต่อเดือน ต่อ หก เดือนนะครับ ส่วนของ Prime Cost นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อการผลิตภัณฑ์ ต่อมาคือจำนวนครั้งในการตั้งเครื่องนะครับ หรือ Setup แล้วก็ชั่วโมงเครื่องจักรหรือ Machine Hour นะครับที่ใช้ในแต่ละสินค้า ส่วนตารางขวามือนะครับ เป็นการคำนวณ Activity Rate ของแต่ละส่วน เช่น Setup เนี่ยมีต้นทุนรวม หมื่น บาท ใช้ไป เจ็ดร้อยหกสิบ ครั้ง คิดเป็นอัตรา สิบสามจุดหนึ่งหก บาทต่อครั้ง Machine Hour นะครับมีต้นทุนรวมอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ใช้ทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบ ชั่วโมง คิดเป็น เก้าจุดเจ็ด บาทต่อชั่วโมง และในส่วนแผนกอื่นๆนะครับ ก็จะมีเช่นคัดแยกนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาทต่อครั้ง สกัดน้ำผลไม้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ผสมสูตรแล้วก็ปรับรสนะครับ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็บรรจุและติดฉลากนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม ถัดมานะครับสไลด์นี้เป็นการคำนวณต้นทุนนะครับของแต่ละผลิตภัณฑ์ตามกิจกรรมครับโดยที่ตารางด้านซ้ายนะครับเป็นการรวมทั้ง Prime Cost กิจกรรมต่างๆเช่นการตั้งค่าหรือ Set up การตั้งเครื่องครับหรือ Set up การใช้เครื่องจักรหรือ Machining แล้วก็แต่ละงานในแต่ละแผนกนะครับได้แก่ งานในแต่งานในแต่ละแผนกนะครับได้แก่การคัดแยกสกัดผสมบรรจุนะครับเราจะเห็นว่าในแต่ละกิจกรรมนะครับจะคูณกับ activity rate ที่คำนวณไว้เช่นการตั้งเครื่องจะคิดเป็น สิบสามจุดหนึ่งหก บาทต่อครั้งเครื่องจักรคิดเป็น เก้าจุดเจ็ด บาทต่อชั่วโมงแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็คิดตามอัตราของแผนกนั้นๆนะครับจากการคำนวณรวมทั้งหมดนะครับน้ำส้มมีต้นทุนต้นทุนรวมประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทน้ำมะพร้าวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทน้ำสับปะรดประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทและน้ำผลไม้รวมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทเมื่อหารด้วยจำนวนที่ผลิตได้เท่ากันก็คือ สี่พัน ขวดนะครับจะได้ต้นทุนต่อหน่วยก็คือน้ำส้ม สามสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทน้ำน้ำมะพร้าว สามสิบสองจุดแปดเจ็ด บาท แปดเจ็ด บาทนะครับแล้วก็น้ำสับปะรด สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง บาทแล้วก็น้ำผลไม้รวมคือ สามสิบสอง บาทครับผม
ในส่วนนี้จะเป็นการอธิบายธุรกรรมทางการเงินนะครับ ของบริษัท Fruity Fresh นะครับที่ลงใน Flow Account นะครับตั้งแต่เริ่มต้นลงทุนจัดซื้อวัตถุดิบการผลิตไปจนถึงการสรุปผลกำไรสุทธินะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนของ Capital นะครับผม อย่างแรกที่เราจะพูดถึงนะครับคือ Capital Account นะครับทุนเริ่มต้นของบริษัทเรานะครับ เรากำหนดเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับเพื่อใช้สำหรับซื้อเครื่องจักรผลิตน้ำผลไม้ เครื่องพาสเจอร์ไรซ์แบบเย็นหรือว่าอุปกรณ์บรรจุขวดต่างๆนะครับ รวมถึงทุนหมุนเวียนบางส่วนด้วยนะครับ โดยในระบบบัญชีนะครับ เราจะบันทึกเป็นเดบิตเงินสดคงเหลือ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วก็เครดิตทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทครับ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการหมุนเวียนเงินทั้งหมดในระบบบัญชีของบริษัทเราครับ Parts and Material to buy นะครับ หรือการจัดซื้อวัตถุดิบนะครับ โดยวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้ผลิตน้ำผลไม้นะครับ ก็จะมี สาม รายการด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือสีพิมพ์ลายนะครับ หรือว่าวัสดุแต่งกลิ่นนะครับ เราจะซื้อทั้งหมด สองหมื่น ชิ้นนะครับ โดยราคาต่อชิ้นก็คือ สี่ บาท รวมเป็นเงิน แปดหมื่น บาทนะครับ part ที่ สอง ก็คือฉลากสินค้านะครับ ราคาต่อหน่วยคือ หนึ่ง บาทนะครับ หมื่น ชิ้นก็คิดเป็น หมื่น บาทครับผม ส่วน part สุดท้ายนะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์นะครับ จะเป็นขวด พี อี ที แล้วก็บวกฝา cover นะครับ เราจะซื้อทั้งหมด หมื่นห้าพัน ชิ้นนะครับ ราคาต่อชิ้นก็คือ ห้า บาทครับ รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม และส่วนของหน้านี้นะครับคือ example of purchase order นะครับ หรือว่าตัวอย่างของคำสั่งซื้อบริษัทเรานั่นเองครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของ ingredients to juice นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่บริษัทนำวัตถุดิบที่จัดซื้อมาจากเกษตรกร มาผ่านกระบวนการผลิตเพื่อแปรรูปเป็นน้ำผลไม้พร้อมดื่มแต่ละสูตรครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ วัตถุดิบจะถูกเบิกออกจากคลังนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่สายการผลิต โดยเราจะบันทึกบัญชีเป็นน้ำส้มนะครับ ลงฝั่งเครดิต สามหมื่นเก้าพันสาม ร้อยแปดสิบสองจุดห้าสิบ บาท น้ำสับปะรดผสมลงฝั่งเครดิต สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท น้ำผลไม้รวมลงฝั่งเครดิต สี่หมื่นหกร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท และน้ำมะพร้าวนะครับลงฝั่งเครดิต สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท แต่ในส่วนของต้นทุนขายสินค้าสำเร็จรูปนะครับ เราจะไปลงส่วนของเดบิตนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดสองห้า บาทนะครับผม ยอดรวมสุทธิก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดสอง บาทจุดสองห้า บาทเท่ากันครับ เมื่อผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่ายนะครับ บริษัทก็จะตั้งราคาขายเฉลี่ย ห้าสิบ บาทต่อขวดนะครับ โดยผลิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ขวดนะครับผม โดยเมื่อลูกค้าชำระเงินนะครับ ก็จะบันทึกเป็นน้ำส้มนะครับ เอ่อ สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทในฝั่งเครดิตนะครับ น้ำสับปะรดผสม สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ในฝั่งเครดิต น้ำผลไม้รวม สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า บาทฝั่งเครดิต และน้ำมะพร้าว สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท ในฝั่งเครดิตครับผม โดยยอดรวมสุทธิก็จะเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น overhead cost นะครับ เราจะเอาส่วนที่เราคำนวณมานะครับ ในส่วนของ activity based costing นะครับ ดึงค่านั้นลงมาแล้วก็ทำการหารเฉลี่ยออกมา หก เดือนนะครับ ก็จะเป็นค่าที่เราจะต้องเอ่อจ่ายชำระประจำทุกๆ หก เดือนครับ โดยไปบวกกับ cost of goods sold เลยครับผม โดยสไลด์นี้นะครับจะพูดถึง วี เอ ที Management นะครับโดยบริษัทเราจะต้องรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปยื่นภาษีรายเดือนนะครับ หนึ่ง เดือนนะครับผม เทียบกับเอ่อยอดซื้อแล้วก็ยอดขายที่เราได้นะครับในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็หักลบกันกับสิ่งที่ลูกค้าซื้อไปครับผม หลังจากบันทึกทุกธุรกรรมนะครับ เราก็จะจัดทำ trial balance นะครับ เพื่อทดสอบความถูกต้องของบัญชีเดบิตแล้วก็เครดิตนะครับ ต้องเท่ากันนะครับผม โดยตัวอย่างบททดสอบสรุปนะครับของงบนะครับ เราจะต้องทราบว่าเงินสดเรามีจำนวนเท่านี้นะครับ หลังชำระภาษีวัตถุดิบคงเหลือเท่าไหร่นะครับ เราต้องใช้จนหมดนะครับ ต้นทุนการผลิตรวมเท่าเท่าไหร่ รายได้ของจากการขายเป็นจำนวนเท่านี้ ค่าใช้จ่ายการขายแล้วก็บริหารเป็นจำนวนเท่านี้ ซึ่งงบทดลองนะครับ ก็จะเป็นฐานในการจัดทำงบการเงินขั้นสุดท้ายครับ Income Statement นะครับ งบกำไรขาดทุนแสดงผลประกอบการของรอบบัญชีนั้นๆนะครับผม โดยรูปที่เราแนบไปนะครับ ก็จะมีรายได้สุทธินะครับ รายได้จากการขายสินค้านะครับรวม แปดแสน บาทนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมก็จะเป็น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดแปด บาทนะครับ โดยกำไรของเรานะครับสุทธิก็คือ สองแสนหกหมื่นสองร้อยจุดหนึ่งสอง บาทนั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือ balance sheet นะครับ งบดุลแสดงฐานะทางการเงินของบริษัทนะครับณเอ่อสิ้นรอบบัญชีนะครับ โดยเราจะดูที่สินทรัพย์นะครับ เงินสดแล้วก็รายได้เทียบเท่ากับเงินสดเนี่ยรวมกับวัตถุดิบนะครับ เราจะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองร้อยจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ ทุนที่จดทะเบียนนะครับ หนึ่ง ล้านกำไรนะครับสะสมก็คือ สองแสนหกหมื่นสองร้อยจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ รวมหนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ล้านสองแสนหกหมื่นสองร้อยจุดหนึ่งสอง บาทนั่นเองครับ